สวัสดีครับนักเรียนวันนี้นะครับเดี๋ยวคุณครูจะมาสอนการใช้โปรแกรม Microsoft Excel นะครับ โปรแกรม Microsoft Excel คือโปรแกรมที่เป็นภาษาไทยเขาเรียกว่าโปรแกรมกระดานคำนวณนะครับภาษาภาษาคอมพิวเตอร์ชื่อเต็มๆมันมีชื่อว่าโปรแกรม Microsoft Office Excel นะครับแล้วก็มีตัวเลขตามมาสี่ตัวนะครับตอนนี้ล่าสุดจะเป็นสองศูนย์หนึ่งหกนะครับเป็นปีรุ่นของโปรแกรม Excel ของแต่ละตัวนะครับอ่ะเรามาดูสัญลักษณ์ของโปรแกรมกันนะครับสัญลักษณ์ของโปรแกรมเนี่ยก็คือสัญลักษณ์เหมือนตัว X ตัวนี้ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า Excel นะครับภาษาไทยอ่าตัว X ก็คือ E E X นี่แหละครับตัว X ตัวเนี้ย นะครับตัว X ตัวนี้สัญลักษณ์ของมันนะครับ ใช้ในการคำนวณนะครับโปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมเรียกว่าโปรแกรมกระดานคำนวณนะครับคุณครูก็เลยเอารูปคีย์บอร์ดเข้ามานะครับมันมีตัวเลขปุ่มตัวเลขอยู่นะครับนี่คือโปรแกรมกระดานคำนวณแล้วก็ เวอร์ชันพิเศษของมันก็คือสามารถสร้างแผนภูมิ นะครับหรือแผนภาพตรงนี้ได้ นะครับ แผนภูมิหรือแผนภาพตรงนี้ได้ นะครับ เรามาดู ก่อนอื่นที่เราจะมาเรียนรู้กันตรงนี้นะครับเรียนอย่าลืมนะครับห้องสื่อการสอนครูออฟสอนคอมพิวเตอร์ นะครับก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ในคลิปนี้นะครับมันก็จะไปแปะอยู่ในเว็บ ในส่วนของ เว็บของ Kruaof นะครับ K R U A O F นะครับ ลิงก์ด้านล่างตัวนี้นะครับ K R U A O F dot C O M นะครับ Kruaof dot com นะครับถ้าเกิด search ใน YouTube ไม่เจอก็ให้เข้ามาในเว็บนี้ นะครับ อ่ะ นะครับห้องสื่อการสอนครูออฟสอนคอมพิวเตอร์ นะครับ อ่ะ ตัวนี้มานะครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลย นะครับก็นักเรียนไปที่โปรแกรม ไปที่ได้ดีครับ ให้นักเรียนไปที่ได้ดีนะครับได้ดีก็คือให้เรียนไปคลิกที่มาคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็คลิกที่อะไรก็ไม่รู้ แต่วง ท้ายด้วยตัว D ตัวนี้ นะครับให้คลิกที่ตัวนี้ นะครับ เสร็จแล้วฮะให้เรียนคลิกขวา คลิกขวาของเมาส์นะครับแล้วเลือกที่สร้างหรือ new นะครับสร้างหรือ new นะครับ แล้วก็เลือกมามันจะมี dialog box ขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะครับให้เรียนมาที่ Excel นะครับ E X C E L นะครับนี่ worksheet E X C E L ตัวนี้ นะครับคลิกหนึ่งครั้งครับ เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นตรงนี้มาให้เรียนตั้งชื่อนะครับ เออคุณครูตั้งชื่อว่า YouTube ส่วนนักเรียนจะตั้งชื่อเป็นงานอะไรก็แล้วแต่ของนักเรียนเลยนะครับ ครูตั้งชื่อ YouTube ตรงนี้ไว้เสร็จแล้ว กด Enter หนึ่งครั้ง นะครับ แล้วก็ รันมันโดยการดับเบิลคลิกที่ตัวมัน นะครับ ดับเบิลคลิกที่ตัวมัน มันก็จะรันขึ้นมานะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะ นะครับ โอเคนะครับ ได้แล้วเสร็จแล้วนะครับ เมื่อตามจะเป็นแบบนี้นะครับ โปรแกรม Microsoft Excel ตัวนี้ นะครับอันนักเรียนมาดูสังเกตนะครับ คือโปรแกรม Excel เนี่ยจะเป็นช่องตารางเล็กๆ อย่างเงี้ย ขึ้นเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ด้านบนจะเป็นตัวอักษรกำกับตัวอักษรอยู่ว่า A B C D นะครับ ไปเรื่อยๆ ไม่จะจบจากสิ้นนะครับ ตรงนี้นักเรียนเห็นว่ามันขึ้นแค่ Z นะครับ นักเรียนทายสิครับ มันไม่ใช่แค่ Z นะครับ เพราะต่อจาก Z เป็นสองตัวสองตัวอักษรสองตัว ตัวนี้เป็นถึง A A A B A C A D นะครับ ไปเรื่อยๆ ไม่สิ้นสุด นะครับ แล้วก็ด้านซ้ายก็เหมือนกัน ด้านซ้ายของจอก็เหมือนกันนะครับ ก็คือมันก็เรียง A เอ้ยเรียงแต่หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆ จนไม่สิ้นสุด นะครับ จนไม่สิ้นสุดนะครับ ทีนี้นักเรียนเห็นว่ามันเป็นเซลล์ตรงนี้ เซลล์ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าเซลล์ ช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆเนี่ยเขาเรียกว่าเซลล์นะครับ เซลล์แต่ละอันมีชื่อกำกับของมัน นะครับ ชื่อกำกับของมันมีอยู่สองตัวด้วยกัน นะครับ ก็คือตัว เออเดี๋ยวครูอธิบายในส่วนของชื่อก่อน นะครับ อันนี้นะครับคอลัมน์ ตัวเลขเรียงจากบนลงล่าง แถวอะครับ แถวช่องอะที่เรียงจากบนลงมาล่าง ตรงนี้เรียกว่าคอลัมน์ นะครับ C เออขอควายเลยครับ เดี๋ยวครูเขียนใหม่ ขอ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 คอลัมน์นะครับ คอลัมน์ลอลิง ไม่เห็นอากาศมอม้า อ่าพอสำเภากันลัน คอลัมน์ตรงนี้นะครับ เรียงจากบนลงล่าง นะครับ อันนี้เป็นคอลัมน์ A นะครับ อันนี้คือคอลัมน์ B อันนี้คือคอลัมน์ C คอลัมน์ D คอลัมน์ E คอลัมน์ F ตรงนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึง แล้วแต่ เพราะว่ามันไม่สิ้นสุดนะครับ นี่คือคอลัมน์เรียงจากบนลงล่าง ส่วนอันซ้ายนี่แหละครับ ตรงซ้ายนี่เป็นเขาเรียกว่าแถว เมื่อกี้นี้คือคอลัมน์ นะครับ คอลัมน์ใช้ทั้งภาษาไทยและภาษาคอมพิวเตอร์ นะครับใช้ชื่อเดียวกัน นะครับแต่แนวนอนตัวนี้เรียงจากซ้ายไปขวาตรงนี้ภาษาไทยเรียกว่าแถวภาษาอังกฤษเรียกว่า row นะครับ R O W row มี S ด้วยนะครับเพราะมีหลายแถว นะครับ อันนี้ นักเรียนเข้าใจครับจากซ้ายไปขวาเรียกว่าแถว จากบนลงล่างเรียกว่าคอลัมน์ นะครับทั้งนี้เวลาเราระบุเซลล์นะครับแต่ละชื่อตรงนี้มันจะมีเขาเรียกว่า ชื่อ เซลล์ของมันนะครับเซลล์ของมันนักเรียนอยากจะรู้ว่าเซลล์มันมีชื่อว่าอะไรให้เรียนมาที่มุมบนตรงนี้ นะครับนี่ครับ มันจะเขียนอยู่ มันจะเขียนไว้อยู่ว่ามุมนี้มีชื่อว่าอะไรอย่างช่องนี้คุณคลิกที่ช่องนี้ นะครับมันก็จะแจ้งไว้ในช่องนี้ว่าช่องนี้มีค่าเท่ากับ E มันจะเป็นตัวเข้มเห็นไหมครับ นี่แถวที่ E แล้วก็อยู่ แถวเอออยู่คอลัมน์ E แถวที่แปด เซลล์นี้เลยมีชื่อว่า อี แปด นะครับ อ่ะเดี๋ยวครูเปลี่ยนใหม่ ตรงนี้นะครับต้องเรียนดูตรงนี้นะ ตรงนี้นะโอเคเดี๋ยวครูเปลี่ยนใหม่นะครับครูคลิกตรงนี้ปุ๊บมันจะเปลี่ยนเป็น B เห็นไหมครับคอลัมน์ B แล้วหมายเลขสอง อันนี้นะครับครูคลิกตรงนี้มันจะเป็นคอลัมน์ G สิบเอ็ด G สิบเอ็ด ป่ะครับ อ่าเห็นไหมครับ อ่าคอลัมน์อ่า L เอ่อคลิกตรงนี้เป็นคอลัมน์ N สิบแปดนะครับ N แล้วก็สิบแปด อันนี้ B สิบ นี่คือการระบุเซลล์นะครับ ทั้งนี้นักเรียนสังเกตว่า ตัวอักษรเนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายเลยอย่างเงี้ย คอลัมน์มันมีสองตัวอักษรละนะครับทำไมมันจะเกิดมันจะระบุยังไงนะครับเหมือนเดิมเลยครับ คลิกปุ๊บ คอลัมน์ เอ พี เนี่ย เอ พี แล้วก็ห้า เอ พี แล้วก็ห้า ตัวนี้คือระบุเซลล์เหมือนกัน นะครับ คลิกลงมา อ่ะ ปุ๊บ เอ แอล หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเห็นไหมครับ เอ แอล หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นี่คือ การระบุเซลล์ นะครับปุ๊บคุณครูขอกลับไปหน้าเดิม นี่คือการระบุเซลล์นะอันนักเรียนมาดูอีกอันหนึ่งที่เดี๋ยวคุณครู อันนี้ไปนะครับ อันนี้เรียกว่าชีต ชีตนะครับชีต ชีตชีตสอ สอเสือ นะครับชอช้างสระอีสอเสือนะครับชีต มันเป็นเหมือนกับว่ากระดาน งานเหมือนสมุดหน้าอื่นนะครับ เหมือนกันเป็นแบบนักเรียนทำหน้านี้เสร็จเปิดหน้าสองหน้าสามหน้าสี่เป็นงานงานไปเป็นชีตชีตไป นะครับ ชีตแต่ละชีตสามารถลิงก์หากันได้ อันนี้คือ เป็นชีตงาน นะครับแต่อันเนี้ย จากทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกว่าไฟล์งาน นะครับ ในไฟล์หนึ่งไฟล์สามารถมีชีตได้มากมายมหาศาล แล้วแต่ละเรียนจะกดเครื่องหมายบวก กดเครื่องหมายบวกไปเรื่อยๆชีตมันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับอ่ะ อันนี้นักเรียนขอเข้าใจยังครับ อ่ะคราวนี้ สิ่งที่คุณครูจะมาบอกตรงนี้ก็คือให้เรียนรู้จัก ฟังก์ชันตรงนี้ นะครับสำหรับชีตตรงนี้ เออครูขยายหน่อย ด้านบนตรงนี้นะครับนักเรียนเห็นช่องยาวๆตรงนี้ไหม เออช่องยาวๆตรงนี้ไหมช่องนี้เป็นช่องที่เรียนจะต้องใช้ในการเขียนคำพิมพ์เอกสารอะไรต่างๆนานาในช่องนี้ แล้วนักเรียนสังเกตไหมครับว่า จะมีคำว่า เอฟ เอ็กซ์ นำหน้าอยู่ เอฟ เอ็กซ์ นำหน้าตรงนี้คือ ใช้ในการเขียนสูตรการคำนวณเพราะโปรแกรม EXCEL เป็นโปรแกรมกระดานคำนวณ นะครับสูตรในการคำนวณ นะครับอ่ะคุณครูจะมาขอให้เรียนเขียน สูตรการคำนวณกันเลยดีกว่า นะครับให้เรียนคลิกไปที่ช่อง เอ หนึ่ง นะครับแล้วก็คลิกตรงนี้ เอ หนึ่ง คลิกตรงนี้ให้เรียนพิมพ์คำว่าที่ แล้วกด enter ช่อง บี หนึ่ง นะครับเขียน ค่าที่หนึ่ง ค่าที่หนึ่ง ปุ๊บ มาเขียน ซี หนึ่ง ครับ ปุ๊บ ค่าที่สอง enter แล้วก็มาปุ่ม D ครับ ดี หนึ่ง ครับพิมพ์ปุ๊บ ผลรวม ทั้งสองค่า แล้วกด enter ปุ๊บ ที่นะครับปกติเราจะเขียนที่คือลำดับที่หนึ่งใช่ไหมครับ อันนี้ครู คีย์ตัวเลขมั่วเลยนะ นะครับ คลิกที่เซลล์มาพิมพ์ตรงคลิกตรงนี้ แล้วกดแท็บหรือ enter ก็ได้ แล้วกดแท็บ ปุ๊บ อันนี้ผลรวมทั้งสองค่าเราจะยังไม่ทำอะไรนะครับเดี๋ยวเราจะมาใส่สูตรกัน นะครับ ทีนี้คุณครูก็ใส่ตัวเลขลงไปอีก ใช้ลูกศร คีย์บอร์ดก็ได้ครับชี้ขึ้นชี้ลงนี้เพื่อเลื่อนเซลล์แต่ละเซลล์ได้ นะครับ ใช้ลูกศรบนคีย์บอร์ดนะครับเลื่อนเซลล์ได้ นะลูกนะ อันนี้ครูใส่ตัวเลขไปมั่วๆนะครับ โอเคครูทำสักห้าข้อนะครับ ทีนี้คุณสังเกตไหมครับว่าลำดับที่ครูจะไม่ได้ เขียนต่อคุณครูเขียนเฉพาะเลขหนึ่งเลขเดียวใช่ไหมครับครูอยากให้ตัวเลขตัวนี้มันเขียนต่อรันไปเรื่อยๆ สมมติโจทย์เรามีประมาณสองร้อยกว่าข้อคุณครูก็ไม่ต้องมานั่งไล่หนึ่ง enter สอง enter สามไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับคุณครูเลยใช้วิธีการลากนะครับครูเอาเมาส์เนี่ย นะครับมาวางคลิกที่เซลล์ของมัน นะครับจะเปลี่ยนเครื่องหมายนักเรียนดูที่ลูก cursor ของมันนะครับเป็นเครื่องหมายบวกตัวหนาสีขาว เป็นเครื่องหมายบวกตัวหนาสีขาว แล้วนักเรียนลากมา ลากมาตรงมุมด้านบนตรงนี้จะเป็นลูกศร สีดำและมีลูกศรอยู่ ลากลงมาตรงนี้ปุ๊บ ด้านล่างนะครับด้านล่างมุมขวา จะเป็นเครื่องหมาย บวกสีดำให้เรียนคลิก ตรงเครื่องหมายบวกสีดำเนี้ยคลิกซ้ายหนึ่งครั้ง แล้วจับลากลงมา มันจะกลายเป็นเลขหนึ่งหมดเลยใช่ไหมครับอันนี้หมายถึงการคัดลอก คัดลอกค่าแต่เราไม่ต้องการเราต้องการให้ตัวเลขที่หนึ่งบรรทัดแถวที่สองก็เป็นเลขสองแถวที่สามก็เป็นเออแถวที่ สี่เป็นสามแถวที่ห้าเป็นหกแถวที่หกเป็นห้า นะครับครูก็เลยทำการเดี๋ยวย้อนกลับไปใหม่ นะครับ คลิกซ้ายปุ๊บให้เรียนกด Ctrl ค้างไว้ คลิกซ้ายแล้วกด Ctrl ค้างไว้จะมีเครื่องหมายบวกโผล่ขึ้นมาอีกหนึ่งค่าหนึ่งค่านะครับนักเรียนดูคุณครูกด นี่คุณครูยังไม่ได้กด Ctrl พอกด Ctrl ค้างไว้จะมีเครื่องหมายบวก ใช่ไหมครับแล้วเราก็ลากลงมา ตัวเลขมันก็จะไล่เป็นสอง สาม สี่ ห้าไปเรื่อยๆนี่คือการ รันเลข ไล่เลขหนึ่งถึงเลขเท่าไหร่ก็แล้วแต่ของนักเรียน นะครับ ทีนี้ผลรวมทั้งสองค่าเนี่ย นะครับคุณครูใช้วิธีการเขียนสูตร การเขียนสูตรให้เรียนที่ค่าที่เรียนจะต้องเขียน นะครับ ผลรวมหมายความว่าการบวกใช่ไหมครับคุณครูก็เอาเขียนมาตรงนี้ ปุ๊บ ในการเขียนสูตรทุกครั้ง อะไรที่เป็นสูตรการคำนวณให้เรียนนำด้วยเครื่องหมายเท่ากับนะครับ เครื่องหมายเท่ากับ เสร็จแล้วให้เรียนนำค่าที่นักเรียนต้องการจะมาคำนวณเนี่ยมาใส่เป็นหมายเลขเซลล์อ้างอิงเซลล์นะครับ คุณครูใช้ค่าแรกคือค่าที่หนึ่งคือค่าสี่สิบหกนี้คุณครูเขียนค่าสี่สิบหกนี้หนึ่งครั้งกดไปที่ค่าสี่สิบหกตรงนี้เห็นไหมครับว่าจะมีหมายเลขอ้างอิงเซลล์ขึ้นมา ตรงนี้มันจะไม่ขึ้นว่าเป็นสี่สิบหกมันจะขึ้นเป็น บี สอง นะครับ คือ B แล้วก็สองตรงนี้ คุณครูก็เอามาบวกกัน คุณครูก็เลยพิมพ์เครื่องหมายบวกต่อไปนะครับ เป็นเครื่องหมายบวก บวกกับค่าที่สองครูคลิกที่หมายเลขยี่สิบสี่ หมายเลขยี่สิบสี่มันก็คือค่า ซี สอง เสร็จแล้วครูกด enter หนึ่งครั้ง ปุ๊บ ผลบวกของมันก็จะกลายเป็นเจ็ดสิบ ตรงนี้นะครับ อันที่สองนักเรียนลองทำดูนะครับ พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับก่อนนะครับ แล้วก็เมาส์มาคลิกที่ บี สาม แล้วก็คำด้วยเครื่องหมายบวก แล้วก็มาคลิกที่ ซี สาม นะครับ เอาช่องนี้บวกกับช่องนี้เสร็จแล้วกดเพื่อหมาย enter นะครับ นี่คือการบวกเลขอย่างง่ายนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดโจทย์มีประมาณร้อยกว่าข้อ เราจะทำอย่างไร ให้นักเรียนทำการเหมือนเดิมครับ เหมือนกับตอนที่ตัวนี้ เหมือนกับการลากตัวเลข number ตัวนี้นะครับ เอาเมาส์มาวางให้เป็นมุมขวาล่างให้เป็นเครื่องหมายบวกสีดำ แล้วกด control ค้างไว้ ให้มีเครื่องหมายบวกเล็กๆซ้อนขึ้นมาหนึ่งอัน เสร็จแล้วกดเมาส์ซ้ายค้างไว้ ลากลงมา แล้วก็ปล่อย ตัวเลขมันก็จะกำหนดตามค่าตรงนี้ อันนี้นักเรียนคงเข้าใจและสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับนักเรียนเราฝึกทำถ้าไม่เข้าใจตรงไหน ให้เรียนกลับย้อนกลับไปดูตั้งแต่ต้นคลิปอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้คลิปนี้คุณครูขอลาไปก่อน แล้วในวันพรุ่งนี้คุณครูจะมานำเสนอวิธีการใช้เครื่องหมายแล้วก็ใช้สูตรทางคณิตศาสตร์สำเร็จรูปอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อน สวัสดีครับ